เอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย กี่โมงแล้วล่ะ ตายละ นี่ห้องนอนหรือสงครามเนี่ย โอ๊ย ฉันจะบ้า ช่างเถอะ ไปล้างหน้าดีกว่า แกะผมหน่อยดีกว่า มันหนักหัว ไม่ค่อยสบายตัว โอ๊ย ให้ตายทีเถอะ อย่าว่าแต่ตื่นเลย ตื่นก็ตื่นสาย ตอนนอนก็เป็นอะไรกันเนี่ย สภาพอย่างกะไปรบมา ท่านอนแต่ละคน โอ๊ย กี่โมงแล้วครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เดี๋ยว นั่นเธอทำอะไรน่ะ นี่เธอเอาคอมเข้ามาได้ยังไงนะ เออ ไม่รู้หรอก เห็นยังมีอยู่ในตู้เสื้อผ้า ก็งงนะว่าทำไมเขาไม่เอาออก เออ ช่างเถอะ งั้นฉันดูด้วย อืม เอ้ย บิดขี้เกียจยามเช้า ยังง่วงอยู่เลยเรา อ้าว นี่เธอเอาเข้ามาได้ยังไงน่ะ เชอเอม ฉันก็ไม่รู้อ่ะ เห็นมันติดมาก็เลยเอามาเล่น คนเขาก็ตื่นกันหมดแล้ว เหลือแต่น้องชายตัวแสบของฉันที่ยังไม่ตื่น ปลุกหน่อยละกัน เฮ้ยเฮ้ยตื่นได้แล้ว เช้าแล้ว เขาตื่นกันหมดบ้านแล้ว เหลือนายอยู่คนเดียวเนี่ยยังไม่ตื่น เฮ้ยโชยะตื่นตื่นตื่น
โอ๊ย อะไรครับพี่ ผมตื่นแล้วเนี่ย เป็นไงตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่า
เฮ้ยห้ามนอน สรุปก็กลายเป็นว่าไม่มีใครว่าฉัน และทุกคนก็มาดูกับฉันซะงั้นแหละ เออ ช่างเถอะ ก็ดีกว่าโดนด่า เออ นี่ทุกคน เราช่วยกันหาทางออกกันปะ เออ ได้สิ โอ๊ย ให้ตายทีเถอะ ทุบยังไงก็ไม่เปิด นี่มันกำแพงอะไรกันเนี่ย อย่าว่าแต่ของเธอเลย ของฉันก็ไม่เปิด เอ้ย ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ว่ะ แข็งชะมัดเลย ถ้าเป็นปกติประตูตรงนี้แค่ทุบเบาๆก็เปิดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ตรงนี้ข้าก็เปิดไม่ออกว่ะ
ขนาดลองมาทุบในห้องน้ำยังเปิดไม่ออกเลยแฮะ ให้ตายทีเถอะ
นี่ทุกคนมีใครเปิดออกบ้างอะ ของฉันเปิดไม่ออก
ของฉันก็เปิดไม่ออก
ของผมก็เปิดไม่ออก
ของผมก็เปิดไม่ออกครับ ขออนุญาตเข้ามาค่ะ นี่เป็นชุดที่ทุกคนต้องใส่ในวันนี้ค่ะ ขอให้ออกมารับด้วยค่ะ เอาได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เป็นไงโพสท่าสวยๆเลิศชัด
เป็นไงล่ะ หล่อใช่ไหม
โอ้ยชุดเหี้ยอะไรเนี่ย
ฉันใส่แล้วเลิศใช่ไหมล่ะ
น่าหิวชะมัด
ต้นหอมซะอย่าง
แบบนี้ก็ปล่อยผมจะได้น่ารักขึ้นเป็นเท่าตัวอ้อ
โอ้ยฉันไม่อยากใส่ชุดนี้ชุดอะไรวะเนี่ย
นี่คือโทรศัพท์ที่ใช้สำหรับโหวตเปิดประตูนะครับทุกคน ทุกคนจะต้องโหวตว่าจะเปิดประตูบานตรงหน้าหรือไม่ ถ้าทุกคนเลือกที่จะไม่เปิด เราจะโหวตกันอีกทีในตอนบ่าย 3นะครับทุกคน ในระหว่างนั้นจะให้ทุกคนไปตัดสินใจกันเอง และถ้ายังไม่เปิด ทุกคนจะต้องถูกกำจัดออกจากเกมนี้ครับ ผลโหวตออกมาแล้วนะครับทุกคน เปิด 3 ไม่เปิด 2 ดังนั้นประตูบานนี้จะเปิด ขอให้โชคดีนะครับ นี่ทุกคน ถ้าเจออะไรอ่ะ เราต้องรับผิดชอบไปด้วยกันนะ เราอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม ตอนนี้ประตูเปิดแล้วครับ แต่ว่ายังมีผนังกั้นที่ทุกคนจะต้องเผชิญหน้ากับมัน ซึ่งมันทะลุได้ ถ้าพร้อมแล้วเดินผ่านมันได้เลยครับ ทุกคนอย่าลืมนะ ถ้าเจออะไรอ่ะ ต้องบอกกัน ต้องรับผิดชอบไปด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วอ่ะ เราไปกันเลยป่ะ เออ เร็วๆ ผมรีบครับ รีบๆไปเถอะ ฉันรอไม่ไหวแล้ว เออ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะ โอ้โหเงินเต็มไปหมดเลย
ให้ตายเถอะฉันรวยแล้วสิ เออนั่นสิเรารวยกัน
เงิน
มีจดหมายด้วย
แล้ว
งั้นฉันขอเปิดอ่านจดหมายก่อนนะทุกคน ไหนดูซิ ในจดหมายเขียนไว้ว่า ยินดีด้วย พวกคุณได้รับเงิน5 ล้าน เอาไปแบ่งกันคนละล้านนะ ไม่รู้ว่าพวกคุณจะฆ่าแกงและแย่งเงินกันหรือเปล่า ขอให้โชคดี เออ นี่ทุกคนเรื่องเงินนะเราแบ่งกันนะ เราจะไม่ฆ่าแกงแย่งกันเด็ดขาด
อืม
สรุปว่านายก็ยอมเล่นกับฉันสักทีนะ ชื่ออะไรนะนายอ่ะ อ๋อ ชื่อชูยะครับ นายชูยะ แจ้งให้ทุกคนทราบครับ ในวันพรุ่งนี้เราจะเล่นเกมต่อกันอีกหนึ่งเกม แต่ก่อนอื่น ขอให้ทุกท่านไปดูในตู้เย็นก่อนครับ ขอให้โชคดีครับทุกท่าน เฮ้ย มีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ้าวนี่ทุกคน มาทานข้าวกันได้แล้ว น่าจะเริ่มหิวกันแล้วแหละ ขออนุญาตเข้ามาค่ะ เอาไมโครเวฟมาให้ค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นหน้าที่ของดิฉัน งั้นก็ขอรับไปนะคะ ค่ะ นี่ทุกๆคน ฉันจัดอาหารเสร็จแล้ว เรามากินกันเถอะ
อะไร
อ้าวเชอ
โอ้โห น่ากิน
อ่ะ
เอม
มากเลย
โกนบ้า
เตรียมอาหาร
ครับ
อะไรเนี่ย
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ยน่ากิน
ให้เล่นเกมก่อน
งั้นกินกัน
ว่ะ
กินข้าว
เถอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตายอยู่ละ
นี่ทุกคน งั้นเรากินกันเลยนะ โอ้ย คนก็หิวอยู่เนี่ย
โอ้โหอ้ายแซ่บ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 
ให้ตายทีเถอะ โชยะใช่ปะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเอาน้ำเขียวให้กินนะ
โอ้โห
เฮ้ยอร่อยว่ะ
น้ำเขียวก็แซ
โอ้ยให้ตายทีเถอะไอ้น้องชายนี่โชยะ
่บแซ่บสะใจ
จะบ้าตาย
น้องชายฉันก็แบบนี้แหละ อันนี้ฉันน่ารักป่ะเพื่อน
ผมหล่อและน่ารักที่สุดเลยครับพี่ชาย
โอ้แล้วฉันน่ารักไหมจ๊ะ
โอ้ย จะบ้าตายรายวัน
นี่ฉันเหมือนเป็ดเลยปะ
ขอเชิญให้ทุกท่านโหวตได้เลยครับ ผลโหวตออกมาแล้วนะครับทุกท่าน สรุปว่าทุกท่านใจตรงกันอยากจะเปิดประตูบานนี้ งั้นเราก็เปิดกันเลยครับ
เฮ้ยไอพี่ชายนี่มันตัวอะไรเนี่ย
ให้ตายทีเถอะ นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
นั่นดิ ตัวอะไรวะ
สวัสดีจ้า สงสัยพวกแกคงจะไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใคร ฉันคือปีศาจกวางเรนเดียร์ ไม่อยู่แล้ว จะเป็นลม โอ้ยนี่เรื่องบ้าอะไรกันอีกแล้วเนี่ย โอ้ยฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ ที่นี่มันอันตรายเกินไปละ
ตายละ ทุบทุบทุบ
เฮ้ย ยังไม่ตายสักหน่อย อีกอย่างนะ ทุบไปก็ไม่หลุดหรอก
นี่ต่อให้แกบอกว่าปีศาจกวางเรนเดียร์ฉันก็จะต่อยแกอยู่ดีแหละ ขอบคุณค่ะทุกๆคน
แล้วนั่นจดหมายอะไรล่ะเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ ว่าคุณผ่านด่านที่2แล้ว รางวัลที่พวกคุณจะได้รับก็คือ เงินรางวัล และพวกคุณจะได้รับอาหารและน้ำดื่ม ขอให้โชคดี